สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงนะคะของชาวราศีเมษนะคะ ก็ในช่วงที่ดาวพุธย้ายนะคะ ก็ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 เวลาประมาณเวลา 14:42 น.นะคะ จนถึง วันที่ 2 มีนาคมปี 65 อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยก็จะโคจรประมาณ 1 เดือนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะ เกือบ 1 เดือนละกันนะคะ 10 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมประมาณนี้ การทำนายหรือการพยากรณ์ทายทักก็จะอยู่ในช่วงดังกล่าวนี้เท่านั้นนะคะ ก็ดาวพุธเนี่ยยกเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยก็จะส่งผลใดๆกับชาวราศีเมษบ้างนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวงชะตาได้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ ชะตาเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่า ดาวพุธเนี่ยนะคะอยู่ในภพกัมมะนะคะ ซึ่งอยู่ในราศีมังกรนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ชาวราศีเมษเนี่ย นะคะ จะมีวาทศิลป์ในการพูด มีศิลปะในการพูดจาให้คนเชื่อ หรือคุณจะ เป็นช่วงที่คุณจะวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือวาจาคำพูดต่างๆที่คุณได้ลั่นออกไปเนี่ยจะ ได้รับการน่าเชื่อถือ มีคนเชื่อถือในคำพูดของคุณ หรือคุณจะมีคารมคมคาย พูดจาเก่ง หรือมีวาทศิลป์ มีไหวพริบในการพูด นะคะ หรือมีเขาเรียกว่ามากความสามารถนะคะ สามารถใช้คำพูด ใช้วาจาในการที่จะโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นได้นะคะ หรือจะ มีความโชคดี หรือมีลาภผลในเรื่องของการพูดการจานะคะ ก็ให้พูดจาในสิ่งดีๆ ในสิ่งที่มันเป็นบวกๆเข้าไว้นะคะ จะดีที่สุดนะคะ ก็ต้องบอกว่าท่านใดเนี่ยที่ทำงานด้านการพูด การเจรจาการสื่อสารต่างๆเนี่ย ดาวพุธที่อยู่ในภพกรรมะตรงเนี้ย ก็จะส่งผลเรื่องดีทางการงาน เรื่องงานเนี่ยทำอะไรพูดจาอะไรจะได้รับการน่าเชื่อถือ มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น คำพูดคำจาคุณเนี่ยนะคะ เวลาลั่นวาจาออกไปเนี่ย เขาจะให้การย้ำเกรงเกรงใจนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คำพูดน่าเชื่อถือหรือวาจาศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะยังบอกว่า คุณจะเอาตัวรอดนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะสามารถเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคใดๆเนี่ยนะคะ ในด้านของการดำเนินชีวิตหรือในกิจกรรมทางการงานต่างๆ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ คำพูดคำจาของคุณเนี่ยจะสามารถที่จะ เจรจานะคะ หรือไกล่เกลี่ยในสิ่งนั้นได้สำเร็จนะคะ ดวงนะคะยังบอกอีกว่า ชาวราศีเมษนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเขาเรียกว่าจะวางตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น หรือว่าคุณจะดูเป็นคนน่าเชื่อถือคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือผู้อาวุโสกว่า หรือผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู หรือเขาเห็นในศักยภาพเห็นในความสามารถของคุณด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะ เป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างได้ เป็นที่พึ่งให้กับครอบครัว เป็นที่พึ่งให้กับ เพื่อนหรือกับญาติพี่น้อง หรือจะเรียกว่าเป็นที่พึ่งให้กับคนทั่วไปได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีจิตใจเมตตา จิตใจประเสริฐรักความยุติธรรม มีความคิดที่จะทำสิ่งใดคุณก็จะลงมือทำเองในทันทีนะคะ คุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ หรือว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในกิจกรรมในการดำเนินชีวิตต่างๆที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะ ไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่าชาวราศีเมษคุณก็มีโอกาสที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ หรือ ไม่แล้วก็อีกแปลคำหนึ่งก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้การศึกษานะคะ ได้รับความรู้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆได้เรียนรู้ได้ศึกษาความรู้บางอย่างเกิดขึ้น หรือคุณจะฝักใฝ่ในเรื่องของธรรมะ ฝักใฝ่ในเรื่องของศาสนามากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตาถ้าดูในเรื่องของการเงินการทองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะคะ มีโอกาสมีทรัพย์สินที่มันเป็นหลักเป็นแหล่ง มีหลักปักฐานหรือสามารถที่จะมีความมั่นคง นะคะ เกิดขึ้นได้ หรือจะแปลว่าการเงินการทองเนี่ยมันคล่องตัวขึ้น มันรู้สึกมันสะดวกสบายมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคุณมีโอกาสที่ท่านใด ที่มีช่องทางทางการเงินที่ได้มาจากต่างประเทศ เช่นถ้าคุณลงทุนในเรื่องของการเล่นหุ้นซื้อหุ้นจากต่างประเทศอะไรเงี้ย ไอ้หุ้นตรงเนี้ยหรือรายรับตรงเนี้ยมันจะ สามารถที่จะ มีกำไรเข้ามามากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ หรือการที่มีช่องทางรายได้จากต่างประเทศตรงนี้จะสามารถที่จะหาเงินได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน หรือมีทำอะไรเกี่ยวกับการต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสดีๆด้วยนะคะ ดวงชะตาบอกอีกว่าการเงินการทอง คุณมีโอกาสนำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับการศึกษา นำเงินไปจ่ายในเรื่องของการเรียนรู้หรือการศึกษาหาความรู้บางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณจะไม่ขาดเงินจะมีที่พึ่งมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงิน หรือคุณมุ่งหวังทำประโยชน์สิ่งใดนะคะ คุณก็จะได้สิ่งนั้น หรือนำเดินการใดๆเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เงินตามที่คิดตามที่หวัง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นเป็นพิเศษนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมี แรง กระตุ้นหรือมีแรงกระตือรือร้นหรือคุณจะมีเป้าหมายมีความคิดที่มัน เป็นระบบมากขึ้นนะทำการสิ่งใดก็จะสมในสิ่งสิ่งนั้น สมหวังในสิ่งสิ่งนั้น หรือสิ่งสิ่งนั้นที่คุณตั้งเป้าไว้เนี่ย มันจะสามารถที่จะราบรื่นได้ในกิจกรรมนั้นๆนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าในเรื่องของเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยก็ ชะตาจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนจากฝูงจากญาติพี่น้องด้วยนะคะ เพื่อนฝูงในองค์กรในสถานที่ทำงานจะให้ความร่วมมือกับคุณเป็นอย่างดี หรือว่าเพื่อนบางคนแนะนำในเรื่องของช่องทางการทำมาหากินให้กับคุณเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาในเรื่องของงานต่างๆเนี่ยนะคะ ท่านใดที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือกิจการของตัวเองนั้นงานเนี่ย มีโอกาสที่งานประจำ หรือภาพรวมทางการงานเนี่ยนะคะ งานกิจกรรมทางการงานต่างๆเนี่ยที่ดำเนินอยู่มีโอกาสที่จะราบรื่นประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือถ้ามันมีปัญหาจริงๆ คุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้มันคลี่คลายทุเลาเบาบางลงไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วน ท่านที่ทำงานประจำเนี่ยในเรื่องของการทำงานก็มีโอกาสที่จะพัฒนามีการต่อยอดหรือมีการก้าว ไปสู่อีกขั้นหนึ่ง มีโอกาสก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านาย ส่วนในด้านของธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่ในเรื่องของขยับขยายกิจการ นะคะ หรือนำเงินไปลงทุนในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ต่างๆ แล้วนำมาพัฒนาในกิจการของตน ก็เป็นไปได้หมดนะคะ เพราะดาวการเงินเนี่ย มันมีโอกาสที่จะนำเงินไปต่อความรู้นำเงินไปลงทุนในเรื่องของความรู้ เกี่ยวกับปัญญาจะเป็นในลักษณะนี้ ส่วนในด้านของความรักเนี่ยถ้าคนโสดก็มีโอกาสมีเพศตรงข้ามที่เป็นผู้อาวุโสกว่ามีฐานะมั่นคงฐานะดี การงานดีเข้ามาชอบมาจีบ หรือเข้ามาให้คบหาสมาคมมาพูดคุยด้วย หรือมีโอกาสเจอใครบางคน จากการทำงานจากหน้าที่การงานก็ได้นะสำหรับคนโสดนะคะ แต่ใดๆแล้วก็อยู่ที่ความชอบส่วนตัว เพราะว่ามีโอกาสเจอคนที่อายุมากกว่านะคะ ต่อมาคนมีคู่ก็คุณกับคู่ก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์ร่วมกัน คุณกับคู่มีการวางแผนในเรื่องการใช้ชีวิตคู่มากขึ้น มีเวลาดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้น หรือ แคร์ความรู้สึกกันมากขึ้น มีโอกาสมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์กันด้วยนะคะ วันนี้ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีค่ะ